นิวคิม วันนี้เราปิดเทอมแล้วนี่ แล้วอยากจะไปไหนมา
ทะเล
อ้าวเหรอเราเราจะไปอยากหาดเจ้าสำราญเหรอ
ใช่
อ๋อ ตอนนี้กี่โมงแล้วเนี่ยตอนเก้าโมงแล้วเนาะ เก้าโมงแล้วเราออกเดินทางดีกว่านะโอเคไหมงั้นงั้นไป งั้นไปหาดเจ้าสำราญกันเร็วเร็วเร็วเนยบอกไปหาดเจ้าสำราญกันเร็ว
ไปเลย
อ่าตอนนี้เราก็ถึงหาดเจ้าสำราญแล้วนะ เนยนิวคิม ตอนนี้เราถึงหาดเจ้าสำราญแล้วนะ โอเคไหนที่นั่งของเราพาไปดูดิ ไป เร็วๆพาไปไปดูไปดูดิ เร็ว อุ้ย อุ้ยคิมคิมคิมมาทะเลแล้วเนี่ยถึงทะเลแล้วเนี่ย คิมคิมชอบไหม
ทะเล
คิมชอบไหมเนยชอบไหมไหนพาไปดูตรงนู้นได้ดูพาไปดูตรงนู้นดิ ไป
ไปสิ
ไปเลยพาไปดู ไปไปนู่นนู่นนู่นเนยเนยชี้ไปดิเนยพูดหน่อยดิ พูดกับเพื่อนๆหน่อยนี่ เนย
ไม่อยากลงเล่นน้ำ
ฮะก็เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวบอกบอกเดี๋ยวมาถึงแล้วอ้าวนู่นอ้วนอ้วนอ้วนหลอด เห็นไหม อ้วนหลอด มาถึงทะเล ดู แดดกำลังดีเลยนะ แดดกำลังดีเลยนะ ไม่ค่อยร้อนนะ เล่นได้ตรงนี้เด็กๆเล่นได้ ดีมาถึง เนยนิวคิม อยากเล่นน้ำยังพร้อมยัง
พร้อมแล้ว
ฮะ
เราตกหิน
พร้อมยังพร้อมยัง
พร้อมแล้ว
ฮะคิมพร้อมยัง
พร้อมแล้ว
อ่ะไป คิม
จ่อยจ่อยแล้ว
คิมนิวเอ้าไปเอาชูชีพที่ไหนมาเนี่ยพ่อ
นั่งรถ
เอ้าเหรอเอ้าไหนพาไปดูดิไป
ไม่ใส่ละ
อ่ะเนยเอาเนยอยู่นี่เองมามา
กดใส่โคตรง่ายเลย
มา หนูใส่ชูชีพให้เพื่อนๆดูซิเร็วจะลงทะเลแล้ว
เย่เย่เย่
พร้อมกันยัง
แล้วไงต่อ
ฮะ ไม่พร้อมกันยังเนี่ย
พร้อมแล้ว
เหรอพร้อมแล้วทำไง พร้อมแล้วยกนิ้ว อันเล็กอันไหนลูก เมียนใหญ่เหรอมันไม่มีแล้วลูกอันนั้นเล็กสุดละ อืมไปเดี๋ยวใส่ชูชีพเสร็จแล้วก็ ลงเล่นน้ำกัน
เต็มเลย
เนยนี่โอเคไปใส่ใส่แล้วเอาน้ำน้ำไปเลยน้ำไปเลย ไป ค่อยๆเดินค่อยๆเดิน ค่อยๆเดินกันนะตอนนี้กำลังจะลงไปเล่นน้ำทะเล โอ้ในนิวคีมา แล้วโอ้โห ใส่นุ่มไหมใส่นุ่มไหม อือหือ อ่ะไป กำลังลงน้ำทะเลกันแล้ว โอ้โห ลงน้ำทะเลกันใหญ่เลย อย่าเล่นลึกนะลูกอย่าไปลึกนะอยู่ใกล้ๆก่อน อะไรลูก ไม่ได้ไม่ได้ลูกลงน้ำทะเลใส่ต้องใส่ เนยเนยเนยไปทำให้น้องแน่นๆหน่อยดิ ไปมันมันหลวม
ทำไม่เป็น
เหรออ่ะเดี๋ยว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 พ่อทำให้ ไหนผูกเชือกใส่ยางอูแน่นแล้วนี่ ใส่เออมันหนักมันหนัก ชอบไหมวันนี้ ชอบมากเลยเหรอ นี่เราก็ลงมาเล่นน้ำครับกับเด็กๆนี่น้ำใสมาก หาดเจ้าสำราญโอ้ย หาดเจ้าสำราญนะ เพื่อนๆมากันได้นะ เนยเนียวอยู่กับน้องใกล้ๆดิลูก
มาแล้ว เจอแล้ว
โอ้โหชอบไหม อันไหนลูก อุ้ยมังกรมังกร มังกร อุ้ยมังกร ร้อนไหมลูก ร้อนไหม อ่ะไป โอ้โหวิ่งหนีทะเลใหญ่ <laughs>
ตกใจเลย
ไปเอาของเล่นมาเล่นไหมของเล่นมาเล่นมาทะสร้างกระดะเอาไหมกำแพง กำแพงเมืองจีนเอาไหม เอาไหม เนยนิวคิมเอาไหม คิม ไปไหนอะ
แล้วของอะไรมา
เราเหรอมาแล้วเหรอ ของเล่นมาแล้วเหรอ โอ้โห เอาเอาขึ้นมาอีกเอาขึ้นมาอีกเดี๋ยวเดี๋ยวมันเดี๋ยวมันเปรี้ยวเอาถุงขึ้นมา จับถุงขึ้นมาเร็ว เออมาตรงนี้ตรงนี้เออตรงนี้ อ่ะคุณตรงนี้ตรงนี้ มาพ่อถือให้
น้ำท่วม ก็เลยมาย้ายตรงนี้
ไม่มีของแค่นี้เหรอลูกของเล่น ฮะ
เดี๋ยวไปตักนะ
แล้วที่ทำเจดีไซน์ลูก ที่ทำเป็น จี ดี แบบ ไม่เอาที่ทำ เป็นตัวการ์ตูนมาลูก ฮะ
ฮะดูละ
เอาไปเอาตัวที่ทำตัวการ์ตูนมาเร็ว พ่อรอ ไป
จะเอาตัวการ์ตูน
อ่าไปไปพ่อรอ
เงี้ยวกำลังเงี้ยวของหนูนี่
เด็กๆกำลังขุด
ที่หนูถือน่ะมันจมน้ำไปแล้วอ่ะ
ขุด เอ้าเหรอมันก็ลอยมาได้อะ
ใช่
ลอยกลับมาได้เหรอ งงไหม
ไม่เนยเนยเอามา
เหรอ อ๋อเนยออกมา
เนยเห็น
อ๋อเนยเห็นอ๋อ
กำลังสร้างอันนี้อยู่
กำลังสร้างอะไรอุ้ยขุดหลุมอะไรนั่นน่ะ อะไรนะลูก
ทะเลมันเค็มๆอ่ะ
อ้าวทะเลมันก็ต้องเค็มเลยลูก
หนูกินไปแล้วมันมันเค็ม
อ๋อ ไม่ได้กินไม่ได้นะต้องปุ๋ยปุ๋ยเออปุ๋ยปุ๋ยเออ นู่นไม่เนยคิว ปุ๋ยปุ๋ยเด้เออปุ๋ยปุ๋ย อ๋อห้ามกินนะกินไม่ได้นะ อ่าปุ๋ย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  เกมไปเอาของเล่นมาเลยไป เนยเอาของเล่นมาลูก ไปเลย เนยกำลังไปเอาของเล่นนะ นู่น พี่นิวเล่นคนเดียวเลย
หัวใจมันมันยาก
เรามาขุดทรายทำเป็นกำแพง เมืองจีนดีกว่าตรงนี้กำลังสวย
โอ้ยนี่มันยากอ่ะ
ไม่ได้เนี่ยมันต้องใส่ลูก
เราจะขูดใส่
เพราะ เพราะมันอันตราย
จะขูดทราย
ก็ขุดทรายไง
มันยาก
อ้าวเหรอ
อันนี้
เคมโอ้โหขุดอะไรเนี่ย ขุดอะไรเนี่ยทำไมหลุมใหญ่จังงั้น นิว เนยขุดอะไรกันน่ะ โอ้ทำอะไรกันเนี่ย
ขุดกระโต
ทำอะไรกันเนี่ย
กำแพงเมืองจีน
ก็กำแพงเมืองจีนเหรอ
กำแพงไททัน
อ๋อกำแพงไททัน แล้วเมื่อไหร่จะเสร็จ ฮะจะเสร็จยังเนี่ยเนี่ย ฮะอีกนานเนี่ยกว่าจะเสร็จ ฮะเนย นานไหม อีกนานเลยเหรอ อื
ไปเอาน้ำกัน
ม เนยเราทำกำแพงเมืองจีนเสร็จแล้วเหรอ มันมีอะไรมั่งใครสู้กัน
ตอนนี้เราสู้กับหอย
อ๋อไหนดูพาไปดูซิ โอ้โห กอริลลาสู้กับหอยเหรอ โอ้โห ใครชนะเนี่ย ฮะ ใครชนะ หอยชนะเหรอ โอ้โห
หอยสร้างกำแพงได้ปิดล้อมไดโนเสาร์
ใคร อ๋อปิดล้อมหน่อยสาว โอ้โหเดี๋ยวน้ำกำลังมาแล้วเนี่ยดูดิ น้ำกำลังมาแล้ว คิม คิมไปใส่ชุดชูชีพก่อนเลยไปเร็วไปใส่ชุดชูชีพก่อนแล้วคิมเนว ใส่ชูชีพก่อน
เดี๋ยวเขาไม่ให้ลงเดี๋ยวตำรวจเขาไม่ให้ลง
เนยนิวคิม ดูเดฟไปดูเร็วเร็ว ไปดูเดฟเร็ว นิวคิม มานิวเนย ไปน้ำมาแล้วเร็ว ไปไปสู้เดฟว่าใครชนะเร็ว เร็วไปสู้เดฟว่าใครชนะเร็วเร็วใครตั้งไว้เนี่ยใครตั้งไว้ใครชนะเร็ว สู้เดฟ เนี่ย สู้เดฟอันไหนใครชนะมังกรกับ หอยอ่ะ หา <laughs> มังกรกับหอยใครชนะเอาเอาออกมาได้ออกมาได้ไหม โอ้โหมังกรโดนขังมังกรโดนขัง โอ้โห ทำกันเก่งมากเก่งมาก โอเคบอกเพื่อนๆมาเล่นกันได้เนาะ นะเอาไปแล้วเราปิดคลิปแล้วดีกว่าเย็นแล้ว ปิดคลิปแล้วเร็วๆไปบ๊ายบายกันเร็วบ๊ายบายกันเร็ว อ่าบ๊ายบาย
สายชูชีพ
อ่าใส่ชูที่ไป
ฝากกดติดตามด้วยนะคะ บ๊ายบาย